ค่ะคุณผู้ชมคะได้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุวรรณภูมิเป็นเบื้องต้นไปแล้ว รู้แล้วล่ะค่ะว่าโรคเกิดมาจากอาหารการกินมากมาย และโรคโรคหนึ่งที่เป็นการเสียชีวิตในระดับต้นๆของประเทศไทยก็คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ซึ่งวันนี้ดิฉันมีผู้ร่วมรายการสองท่านที่จะมีโอกาสได้ให้ข้อมูลกับคุณคุณนะคะ นั่นก็คือ ท่านนายแพทย์ธานีเอี่ยมศรีตระกูลแพทย์ประจำโรงพยาบาลสุวรรณภูมิสวัสดีค่ะคุณหมอ และอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะคุณผู้ชม คุณเยาวลักษณ์คำวิชัย สวัสดีค่ะ ค่ะ ทั้งสองท่านพร้อมทีมงานอีกหลายคนนะคะ ที่จะร่วมกันพัฒนางานในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะคะ คุณหมอคะก่อนอื่นอยากจะให้คุณหมอได้ บอกเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมันคืออะไรคะ
ครับเอ่อ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับเป็นกลุ่มอาการนะครับที่ผู้ป่วยเนี่ยมาเอ่อด้วยเรื่องของอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับจากการที่หลอดเลือดหัวใจเนี่ยนะครับเกิดการอุดตันนะครับแล้วก็ทำให้หัวใจเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยขาดเลือดไป
อื ม อ๋อ ไปเลี้ยง
เลี้ยง
ในบริเวณนั้นโดยสื่อส่ออาการออกมาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอก
ครับ ครับ
อืม
อาการเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับโดยเอ่อมักจะเจ็บเอ่อเป็นลักษณะเหมือนมีอะไรมาทับนะครับอาจจะร้าวไปที่กรามนะครับร้าวไปที่เอ่อต้นแขนด้านในด้านซ้ายนะครับ
อืม ด้านในซ้ายกรามขึ้นมาถึงนี่เลยเหรอคะคุณหมอ
ครับ ขึ้นมาถึงกรามได้นะครับหรือว่าไปที่สะบักด้านซ้ายก็ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนอาจจะลามไปถึงที่บริเวณเอ่อแขนซ้ายนะครับบริเวณถึงนิ้วก้อยได้เลยนะครับส่วนถ้าเอ่ออาจจะมาด้วยอาการลักษณะเจ็บหน้าอกลงไปถึงบริเวณท้องแต่ส่วนใหญ่มักจะไม่เกินสะดือนะครับจะเป็นบริเวณที่ใต้ลิ้นปี่เนี่ยนะครับซึ่งอาการตรงนี้จะทำให้เราสับสนกับอาการของโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้ครับ
โอ้ อื ม อื ม ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วแล้วอีกอย่างบางคนอาจจะใช้กล้ามเนื้อบริเวณยกสิ่งของนั่นนี่ก็รู้สึกอุ๊ยฉันเจ็บหน้าอกเหลือเกิน
ใช่ครับ
ฉะนั้นถ้าฟังคุณหมอพูดตรงนี้แล้วคงพอจะแยกออก
ครับ
แยกออกได้ว่าการเจ็บแน่นหน้าอกแบบนี้เนี่ยก็คือเป็น
ครับ
กลุ่มอาการของกล้ามเนื้อ หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันในลักษณะนี้ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุและอาการมาพร้อมๆกันเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับ
สาเหตุก็คือ
เอ่อ ปัจจัยหลักนะครับเอ่อสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยครับเอ่อมักจะเกิดจากการที่มีเอ่อไขมันนะครับไปสะสมอยู่ในชั้นของผนังเส้นเลือด
ปัจจัย อืม อืม ผนังเส้นเลือด
ใช่ครับเอ่อจะทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงของหัวหัวใจเนี่ยนะครับเอ่อเกิดการตีบลงบางคนเนี่ยนะครับก็คือเกิดเวลาออกแรง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อใช้เอ่ออย่างเช่นเวลาวิ่งหรือว่าทำงานหนักนะครับ
ค่ะ
หัวใจเนี่ยจะต้องการออกซิเจนไปเลี้ยงมากขึ้นเลือดต้องไปเลี้ยงมากขึ้นเมื่อเอ่อ
ค่ะ
ผนังของหลอดเลือดนะครับเกิดการตีบลงนะครับทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงได้น้อยลงหรือว่าไม่เพียงพอก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บแน่นหน้าอกได้
ค่ะ ค่ะ โอ
ตรงนี้นะครั้ บครับอีกอันหนึ่งก็คือ ไขมันที่สะสมอยู่ใต้ผนังเส้นเลือดนั้นนะครับเกิดอาการปริแตกออกมาจากนั้นเนี่ยก็จะมีเกล็ดเลือดไป
ค่ะ
เกาะตัวนะครับทำให้เกิดการอุดตันเส้นเลือดทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจส่วนนั้นได้ก็ทำให้เกิดการ
อ๋อ
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดตามมาครับ
อ๋อ นั่นก็คือเอ่อออกแสดงอาการออกมาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกเหมือนที่คุณหมอว่าจะร้าวไปตรงนั้นตรงนี้นั่นคือในกลุ่มอาการที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
เอ่อในในจุดนี้ค่ะคุณหมอในส่วนของการวินิจฉัยโรคความยากง่ายหรือความมาอย่างกระทันหันปัจจุบันทันด่วนเนี่ยมันยังไงบ้างคะการวินิจฉัยโรคตัวนี้
ครับวินิจฉัยโรคนะครับก็คือเริ่มจากอาการนะครับอาการของผู้ป่วยที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอาการเจ็บแน่นหน้าอกเนี้ยอาจจะมีอาการใจสั่นเหงื่อออกด้วยนะครับการวินิจฉัยนะครับเมื่อผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลครับถ้ามีอาการสงสัยเราก็จะต้องทำตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับทันที
อืม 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 ที่ที่เรียกว่า อี เค จี
ใช่ครับที่เรียกว่า อีเคจี
อ๋อตัวนั้นใช่ไหมคะต้องก็คือกลุ่มอาการนี้ถ้าอยู่ในคุณหมอประมวลดูแล้ว
ใช่ค่ะ
สงสัยก็คือส่งตรวจ
ครับ
ส่งตรวจคลื่นหัวใจ
ครับคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ครับ
ตัวนี้จะพอบ่งบอกได้ว่าการทำงานของหัวใจเป็นอย่างไร
ใช่ครับจะสามารถบอกได้ว่ามีภาวะ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอยู่หรือไม่ครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการเจาะเลือดนะครับดู
อ๋อ
เอนไซม์ของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับถ้าหากว่ามีการกล้ามเนื้อหัวใจตายเกิดขึ้นนะครับก็จะ
อ๋อ
สูงขึ้นกว่าคนปกติ
อ๋อ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็ต้องอาศัยห้องแลบก็คือเจาะเลือดตรวจ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่โดยเบื้องต้นแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
อืม อี เคจี ที่ว่ากัน
ถ้าหากว่ามันแสดงผลว่า มีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจริงเนี่ยนะครับก็จะรักษาได้เลย
อืม ปัจจุบันทันทีเลยนะคะ
ครับ
ฉะนั้นนั่นก็เป็นในส่วนหนึ่งแล้วคุณหมอคะ เอ่อ ปัญหาอุปสรรคที่พบ แต่ละแต่ละวันแต่ละวันมีผู้ป่วยที่มาหลากหลายมากมายเหลือเกิน
ครับ
คุณหมอจะต้องตั้งสติอยู่ตลอดเวลานะคะสมาธิสูงมากๆคุณพยาบาลคุณหมอนะคะ
ครับ
ปัญหาอุปสรรคต้องมีแน่นอน
ครับ
ที่พบและเจอเจอที่ทำให้ช่วยผู้ป่วยได้ช้าหรือว่าไม่ทันการนี่มีอะไรบ้างคะ
ครับ ก่อนอื่นนะครับต้องกล่าวว่าโรงพยาบาลสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะครับขนาดหกสิบเตียงซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่มีแพทย์เฉพาะทางอยู่
ค่ะ ค่ะ
การรักษาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ยจำเป็นจะต้องได้ยาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้น
อื ม
บทบาทที่สำคัญของโรงพยาบาลระดับโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยนะครับก็คือการที่
ค่ะ
คัดกรองและวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วและส่งต่อได้อย่างทันท่วงทีครับ
อืมจะยังไงก็ตามค่ะ ฉะนั้นการที่มีอาการที่ส่อแสดงมาและผู้ที่ใกล้เคียงใกล้ชิดให้ข้อมูลกับหมอและพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีนั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ฉะนั้นตรงนี้ มาถึง น้องเยาวลักษณ์นะคะว่า
ค่ะ
มีความคิด อย่างไร นะคะมีแนวทางยังไงที่คิดอยากจะทำโครงการในการดูแลผู้ป่วยกล้ามเนื้อ หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนี้ขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะ สำหรับของทางด้าน ปฏิบัติงานอยู่ที่งานอุบัติเหตุและฉุกเฉินนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะให้การดูแลผู้ป่วยในกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ จากที่ปฏิบัติงานมานะคะก็คือเรามีการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้เป็นพิเศษก็คือมีการเก็บข้อมูลอะไรมาในตั้งแต่ปีสี่หกนะคะ
อ๋อ
ก็คือเราก็มาพบปัญหาว่า ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นี่ก็ยังมีการวินิจฉัยล่าช้าอยู่นะคะ
อืม
ให้การดูแลล่าล่าช้าแล้วก็ มีการเริ่มการให้ยาล่าช้าแล้วก็
อืม
การส่งต่อล่าช้าซึ่ง ทุกอย่างที่กล่าวมาเนี่ยค่ะมันจะมีผลต่อผู้ป่วยนะคะซึ่งอาจจะส่งผลให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยมีการมาเก็บข้อมูลดู
อืม
ทีนี้ก็เลยนำปัญหาเนี่ยมาสหวิชาชีพมีทั้งค่ะ
วิชาชีพเลยนะมีทั้งแพทย์พยาบาลเภสัชกร
มีแพทย์พยาบาลเภสัช ค่ะ
นะคะ
ในกลุ่มที่ดูแลผู้ป่วย
ค่ะอันนี้จะจะรวมไปถึง พนักงานเวรเปลเวลาเราประชุมเราจะประชุมทุกๆคนเลยใช่ไหมคะว่าอย่างอย่างผู้ป่วยเดินทางเข้ามาปุ๊บ
อ๋อค่ะ
ดูเลยว่าถ้าเจ็บแน่นหน้าอกมานี่ปฏิบัติอย่างไร
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือพอประชุมทีมนำเสร็จนะคะเราก็จะมีการมาประชุมกับ
ค่ะ
น้องที่อยู่ในหน่วยงานนะคะ
ค่ะ
ให้มีแนวทางในการดูแลผู้ป่วยให้เป็นเหมือนกันทุกคนก็คือถ้าคนไข้มาถึงเนี่ย
อืม
จะมีการสอบถามอาการตั้งแต่อยู่บนรถที่มาถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ
ค่ะ
คนไข้มาถึงก็ถามว่าอาการมาด้วยอะไรอย่างนี้นะคะจะได้จัดเปลรับให้ถูกต้องก็คือผู้ป่วยที่มาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกที่จะต้องให้
ค่ะ
รับด้วยเปลที่มันปรับได้ศีรษะสูงอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เสร็จแล้วนะคะก็คือจะต้องรีบนำผู้ป่วย เข้ามา ทีนี้ก็จะมีพยาบาลคัดกรองแต่ก่อนยังไม่มีนะคะก่อนที่เราจะทำโครงการเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ คือคือเราหลังจากที่ประชุมกันเสร็จเราก็จะมีการทำโครงการทางด่วนพิเศษสำหรับผู้ป่วยเจ็บหน้าอกนะคะ
อ่าค่ะค่ะ
ค่ะทีนี้เสร็จแล้วก็คือจะมีการจัดพยาบาลคัดกรองมาไว้ตรงที่หน้า ระหว่างตึกผู้ป่วยนอกกับ อีอาร์
ค่ะ
ห้องฉุกเฉินนะคะ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วก็จะให้ พยาบาลคัดกรองเนี่ยดูคัดกรองอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เสร็จแล้วก็ รีบนำผู้ป่วยเข้าห้องฉุกเฉิน
อื
ค่ะ
ม
พยาบาลคัดกรองก็จะมีการประสานกับพยาบาลในห้องฉุกเฉิน ว่ามีคนไข้เจ็บหน้าอกมานะซึ่งถือว่าเป็นเคสที่รีบด่วนต้องรีบมาให้การดูแล
อืมต้องต้องระดมสรรพกำลังลงมาที่นี่เลย
ใช่ค่ะ ต้องแล้วก็ต้องรีบ
อ๋อ
จัดสถานที่ให้เพราะว่าต้องมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจใช่ไหมคะต้องจัดสถานที่เพราะว่าบางทีเป็นผู้หญิงก็ต้อง
อื ม
ปิดม่านปิดอะไรเพื่อจะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะ
อ๋อ ค่ะอ๋อ
ค่ะ
นั่นก็ถือว่าเป็นในส่วนของกระบวนการนะคะที่แต่ละท่านแต่ละคนนะคะต้องแบบว่า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน
ระดม เร่งด่วนนะคะ